สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกคนมารับชมแนวทางนะคะหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายค่ะพี่น้อง วันที่ 22 มีนาคม 2567 ค่ะพี่น้องค่ะได้ยินบ่น้อพี่น้องเอ้ยไมค์ใจดังบ่พี่น้องค่ะบ่ดังบอกใจเด้อพี่น้องใจจะให้คนทางบ้านส่งมาให้นะคะ พี่น้องคะใจมีไมค์อยู่อันนึงนะคะ ทุกคน ใจก็ไม่แน่ใจว่าดังหรือไม่ดังนะคะ ทุกคนมี FC มาคอมเมนต์บอกว่าไม่ค่อยได้ยินนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยได้หลายเด้อค่ะ ถ้ามื้อนี้บ่ดังอีกคอมเมนต์ไว้บอกใจเด้อค่ะ เด้อใจสิให้แม่ส่งมาให้ใหม่นะคะ พี่น้อง อยู่นี่มันบ่มีค่ะพี่น้องใจไปซื้อบ่เป็นนะคะ ทุกคน <laughs> ก่อนที่เราจะคำนวณนะคะ ทุกคนค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะ ทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะ ก็รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ พี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะ คือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นเด้อพี่น้องคือเด่นคือการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายเด้อค่ะ พี่น้องมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าเด้อมาดูวันที่ 21 ก่อนนะคะ พี่น้องคะเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง วันที่ 21 นะคะ ทุกท่านคะจะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 รอบเช้าบนมา 052 ล่าง 90 เด้อค่ะพี่น้อง เด่นมา 2 นะคะ ทุกคนค่ะ เข้าคู่ตัวเด่น เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน 52 25 พี่น้อง มาตัวกลับนะคะ ทุกคน ได้บ่น้อพี่น้องเอ้ยเลขเด่นประจำวันวันนี้ 5 กับ 2 ไม่หลุดนะคะ พี่น้องขาหามานะคะ ทุกคนกับ 0 มานะคะ รอบบ่ายใจให้ 5 และ 4 รอบบ่ายหลุดนะคะ 5 มาหลักร้อย บนมา 066 566 ล่าง 06 นะคะ พี่น้องขาเลขเด่นประจำวัน 0 มาอีกรอบนะคะ พี่น้องหาหลุดนะคะ พี่น้องขาหามาหลักร้อยเนาะพี่น้อง เลขเบิ้ลประจำวัน 55 แต่มา 66 โอ้พี่น้องจะเหลียใจนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะไปลุ้นต่อค่ะพี่น้องคะลุ้นต่อวันที่ 22 นะคะ ถ้าไม่ได้ยินอีกนะคะ พี่น้องคะใจขอโทษขออภัยนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวใจจะให้แม่ส่งไมค์มาให้ใหม่เนาะพี่น้องอยู่นี่ใจบ่รู้ค่ะ พี่น้องค่ะมันสิบ่รู้ว่าสิซื้อใสเนาะค่ะเนาะรอดูนะคะ ทุกท่านวันที่ 22 นะคะ เด่นอยู่ที่ 5 และ 4 ค่ะ ทุกท่านค่ะ ใจคำนวณมาได้อยู่ที่5และ4นะคะ มาดูนะคะ คู่ความน่าจะเป็น51 50 56 52 59 54ค่ะพี่น้อง4นะคะ41 40 46 45 42 49ค่ะ รอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายอยู่ที่1และ0 1ค่ะพี่น้อง15 14 11 16 10 18นะคะ0ค่ะพี่น้อง05 04 06 08 07 02นะคะ ทุกคนนี่คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ5 4 1 0ค่ะพี่น้อง51 50 54 4นะคะ41 40 1กับ0รอบบ่ายนะคะ ทุกท่านค่ะ15 14 10 0ค่ะ05 04นะคะ พี่น้องนี่คือคู่ตัวเด่นนะคะ ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ พี่น้องคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้ง รอบเช้าและรอบบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ใจมีความรู้สึกว่าไมค์ไม่ดังนะแม่นบอพี่น้องคะ มาดูนะคะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1นะคะเบิ้ลประจำวันคือ66และ11ค่ะพี่น้อง สำหรับเลข6และเลข1นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ ทุกท่านแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ มาดูนะคะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนจะเอาไม้ออกร้องเบิ้งค่ะพี่น้องถ้าบ่ได้ยินบอกใจไหมเด้อพี่น้องเด้อ5นะคะ ทุกท่านเด่นแยกอยู่ที่5และ4เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น5 6 5 1นะคะ ทุกคนค่ะ ติดคู่ตัวเด่น5115นะคะ4ค่ะ46 41ติดคู่ตัวเด่น41 14นะคะ พี่น้องมาคู่ใดให้ไปกับทุกคู่เด้อค่ะพี่น้อง1กับ0รอบบ่ายนะคะ และเลข6กับ1เด่นประจำวันเป็น16 11นะคะ ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันค่ะทุกคน0ค่ะพี่น้อง06 01นะคะ ติดคู่ตัวเด่น01 10ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับนะคะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนที่ใจจับไว้ให้นะคะ แล้วแต่พี่น้องสิมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องหรือว่ามีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจะจับใหม่ก็ จับใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะ วันที่ 22 มีนาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ